วันนี้ผมก็จะมารีวิว deck สึคุโมะยูมะนะครับ ก็ผมซื้อมา4 volume นะครับ เก่าๆหน่อยก็ <laughs> volume ผมซื้อ volume 7 volume 1 volume 4แล้วก็ volume 6นะครับ ก็ นี่ครับผมซื้อมา4ชุดก็คือ combo โดโดโกโกโก้นะครับ แล้วก็ชุดเดียวหนึ่งชุด ชุดเซลเวพอนหรือ CW นะครับผมเขาเรียกนี้ ชุดแรกมีโฮปมาแน่นอนครับ มาดูกันที่ Extra Deck กันเลยของแน่ ผมอาจจะใส่การ์ดเสริมไปบ้างนะครับ ใส่ แต่เขาแล้วแต่เลยครับ ถ้าซื้อมาเสริมแล้วก็จะจัด Extra Deck ได้เลยตามใจชอบ โอเค ผมใส่ number มาเพิ่ม Heroic Champion Excalibur นะครับ ส่วนนี้นะครับแถมจาก deck เดี๋ยวผมแยกให้ดูด้วยครับว่า อันไหนแถมจาก deck บ้างครับของจริงตรงนี้ number 25ชุด Metal Focus Force นะครับ number อันนี้ก็ไม่ได้หามาเอง เทเลซาลัสแถมมาจาก volume แรกสเลเกอร์เมจิเชียนนี่หามาเองอันนี้หามาเอง แล้วก็ เจ้านี่แถมมาจากชุดโกโกโกโดโดโดนะครับ ของดีมากจากโอเวอร์เลยแรกนะ แล้วนี่ก็แถมมาจาก deck โฮปเหมือนกันนะครับ number 65นี่หามาเอง number 17แถมมาจากชุด ไหนไม่รู้ครับ secret นี้แถมมาจากชุดเซลเวพอน โฮปซิคิงนี่หามาเอง ส่วนชุดโฮปนี่ครับ โฮปเลวิตอรี่ถ้าอยากได้ต้องมาซื้อชุด5 volume 5ครับ ผมจะมีผมหามาเอง ส่วนโฮป ราชันความหาโฮปนะครับ มันจะมีแถมมาให้ทุกเกือบทุก deck เลยครับ ยกเว้นชุดโกโกโกโดโดโด นะครับ เซลเวพอน ตัวนี้เป็นร่างรวม ของไลท์ทนิ่งเลยกับ ทอร์นาโดเมเกอร์เดี๋ยวผมเอาให้ดูการรีวิว deck นะครับ ก็เจ้านี้เดี๋ยว มันจะเป็นสวมต่อสวมให้กับโฮปดีไวท์ดราก้อนนี้2ใบโฮปดราก้อนตัวนึง อันนี้หามาเองนะครับ ช็อครูเลอร์นี่ก็หามาเองถ้าอยากได้ก็รู้สึกว่ามันขายในมาเลเซีย โกโกโก โกโกไซไลอัสนะครับ มาใส่ในโกโกโกโรโบ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นโฮปหรือเปล่านะแต่เหมือนโฮปเลยนะ ซุปเปอร์นัมเบอร์เลือดนะ แล้วก็เป็นโฮปรุ่นแรกผมอยากเรียกว่าโฮปจูเนียร์ ไม่รู้มันชื่อหรือว่า เอฟเฟกต์มันใส่ใน deck ของไคโตะได้นะเจ้าตัวนี้ แล้วก็คาวอสนัมเบอร์39โฮปเรครับ เบียนเดอะเบส แล้วก็โฮปเลวีอันนี้มันเสริมวัตถุดิบมาให้ก็คือสีดาว3ตัวนัมเบอร์32ชักเด็กนะครับ นัมเบอร์6โอพาร์ตแอตแลนตัลสิ่งประดิษฐ์ดีลัก โฮป อันนี้ผมหามาเอง แล้วก็ฮีโร่เอ็กซ์เจเอ็กซ์โรโบผมหามาเองครับเอาละมาดูที่ตัว deck มากครับเดี๋ยวผมค่อยแยกอีกทีนะครับว่าอันไหนมาจาก deck มั่ง มาดูที่เซลเวพอนกันเถอะครับเซลเวพอน ยูนิคอร์นคิงสเปียร์นะครับ อันนี้หามาเอง แล้วก็ผมหาเสริมมาเอง1ใบครับถ้าอยากได้ก็ซื้อชุดเซลซูเปอร์เซลเวพอน volume 4ครับมันจะให้เซลเวพอนมาเยอะอยู่ตัว GW นะครับ ซื้อ volume 5ก็ได้ครับตัวเนี้ยมันจะมีอีเกิลคอมาให้ด้วย แต่ deck นี้มันจะไม่ใส่อีเกิลคอมันเปลืองไอพี อาซูล่าโบนะครับตอนนี้จะสามารถ ใส่โฮปแล้วโจมตี monster อีกฝ่ายได้ฟรี แล้วก็ฟินิกซ์โบมัน combo คู่กับชุดอาซูล่าโบได้เลย คือมาทำลาย monster จากการต่อสู้ได้สำเร็จทำลาย เลือดพี่ฝ่าย1,000ครับผมให้กับโฮปเลยได้ ดาร์คเซลเวพอน ตัวนี้ก็โจมตีได้กี่ครั้งก็ได้ครับแต่ monster อีกฝ่ายทำลายนะครับก็ดูกันต่อนะครับที่ ไอ Ultimate Shield นะครับเป็นเซลเวพอนเซลเวพอนไลท์เทนนิ่งเบรกกับทำลายโรปิงเกอร์ที่เป็นร่างลงไปเอ็กซีนะครับ กากาก้าเมจิเชียนะครับกากาก้าเกิลแล้วก็กากาก้าคิด3ตัวนี้ หาได้ที่วอลแรกนะครับ ทีเบอร์ได อันนี้ผมหามาเองคราวนี้จริงๆไม่ต้องใส่แล้ว คาวาซึเคไนนะครับหามาจากกัว5หรือว่าไหนนะจะไม่ได้คราวนี้ทัวเกะมีแค่2ตัว ไอ้กอบลินชื่ออะไรไม่รู้ โกโกโกกีลัสโกโกโกใจแอนโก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 เลมครับ ดู2ตัวมีให้นะครับ เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยคลิปหลังๆค่อยอธิบายก็เอฟเฟกต์แล้วกันครับ แล้วก็กลายเป็นมน พวกเนี้ย แต่งอัพแมจิก เห็นหน้ากันหมดแล้วนะครับกับดักก็เอ็กซี่บีบอลหามาเสริม เองด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าอยากได้พวกนี้ครับ แล้วหาเสริมแบบจัดให้โหดก็ ลองซื้อมาดูนะครับ สีเด็กนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ ค่อยๆมาดูคลิปหน้า ผมจะอธิบายความสามารถให้ดูนะครับ สวัสดีครับ